สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมามากๆนะครับ คือโลกความคิดอันซับซ้อนของจีนโบราณ จากข้อมูลงานศึกษาที่เราได้รวบรวมมา เราจะไม่ได้มองแค่ขงจื้อ หรือเต่าที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ แต่จะเจาะลึกลงไปถึงความหลากหลายเอ่อความขัดแย้งทางความคิดที่มันปะทะกัน แล้วก็หล่อหลอมอารยธรรมจีนขึ้นมา
ใช่ค่ะ เราจะดูกันตั้งแต่รากฐานความคิดแรก ๆ เลยนะคะ ในสมัยราชวงศ์ซาง ราชวงศ์โจวตอนต้นๆ ไปจนถึงยุคที่แบบเอ่อเฟื่องฟูทางความคิดมากๆ คือยุคจ้านกัวหรือ Warring States ที่มีสำนักคิดต่างๆ เกิดขึ้นเยอะแยะเลย แต่ละสำนักนี้ก็พยายามหาคำตอบให้ยุคสมัยที่วุ่นวายนะคะ ว่าจะสร้างระเบียบ สร้างความมั่นคงกันยังไงดี ในเมื่อของเดิมมันเหมือนจะพังไปแล้ว ก็ถกเถียงกันเข้มข้นเลยค่ะ เรื่องระเบียบสังคม เรื่องธรรมชาติมนุษย์ หรือแม้แต่บทบาทของสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองสกัดเอาแกนความคิดที่สำคัญสำคัญ น่าสนใจออกมาให้เห็นภาพรวมกันนะครับ ทั้งความลึกซึ้ง แล้วก็ความขัดแย้งที่มันเอ่อสร้างสรรค์ของภูมิปัญญาจีนโบราณ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้น แนวคิดสำคัญสำคัญในยุคแรก ๆ กันก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงยุคโจตอนต้นนี่ แนวคิดที่เป็นเหมือนแกนหลักเลยนะคะ คือเรื่องอานัตสวรรค์ หรือเทียนมิง เทียนมิง คือมันไม่ใช่แค่ว่ากษัตริย์เป็นลูกสวรรค์ง่าย ๆ แบบนั้นนะคะ แต่มันมีไอเดียว่าสวรรค์เนี่ยจะมอบอำนาจให้ผู้ปกครองที่มีคุณธรรม หรือที่เรียกว่าเต๋อเทีย แล้วที่สำคัญคือ สวรรค์ก็เอาอำนาจนี้คืนได้นะ ถ้าผู้ปกครองไม่ดีไม่มีคุณธรรมแล้ว ซึ่งไอเดียนี้มันก็กลายเป็นคำอธิบายเรื่องการเปลี่ยนราชวงศ์ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ
ดูจะเด่นมากๆในยุคนั้น มันเข้ามาเกี่ยวข้องกันยังไงครับ เหมือนที่เราเห็นจากพวกกระดูกเสี่ยงทายอะไรพวกนั้น บรรพบุรุษนี่เหมือนเป็นตัวกลางหรือเปล่าครับ ระหว่างคนกับสวรรค์
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย การบูชาบรรพบุรุษ โดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นนำนะคะ เป็นกลไกสำคัญเลยที่เชื่อมระเบียบสังคมกับความเชื่อ คือเชื่อกันว่าบรรพบุรุษที่อยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยมีพลังอำนาจสามารถสื่อสารกับเทพหรือสวรรค์ได้ แล้วก็จะดลบันดาลสิ่งดีๆ หรือเรื่องร้ายๆ ให้ลูกหลานได้ด้วย การบูชาก็เลยเหมือนเป็นการย้ำเรื่องตระกูลลำดับชั้น แล้วก็เหมือนเออลงทุนให้บรรพบุรุษช่วยหนุนอำนาจทางโลกด้วยนะคะ มันผสมเรื่องอำนาจ การเมือง ความเชื่อเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็เริ่มเห็นแนวคิด เรื่องกษัตริย์ที่เป็นสากล Universal Kingship ชัดขึ้นด้วย
ครับครับเข้าใจแล้วครับว่ามีรากฐานเรื่องอำนาจคุณธรรมบรรพบุรุษอยู่ ทีนี้พอเข้าสู่ยุคชุนชิว ที่บ้านเมืองเริ่มวุ่นวายขงจื้อก็ปรากฏตัวขึ้น ท่านมองว่าอะไรคือปัญหาหลักและเสนอทางแก้ยังไงครับ โดยเฉพาะการที่ท่านมองย้อนไปที่ยุคโจตอนต้น
ค่ะ ขงจื้อมองว่าปัญหาหลักๆ เลยคือการเสื่อมลงของศีลธรรม แล้วก็ระเบียบสังคม คือคนไม่ทำตามบทบาทหน้าที่ตัวเอง กฎเกณฑ์แบบแผนดีๆ จากอดีต อย่างยุคโจตอนต้นที่ท่านมองเป็นยุคทองเลยนะ ก็ถูกทิ้งขว้างไป ท่านก็เลยเสนอว่าต้องฟื้นฟูสิ่งที่เรียกว่าหลี่ขึ้นมา ซึ่งหลี่เนี่ยไม่ใช่แค่พิธีกรรมนะคะ แต่มันคือระบบระเบียบทั้งหมดเลย มารยาท จารีต แบบแผนความสัมพันธ์ต่างๆ ที่ค้ำจุนสังคมอยู่ แต่หัวใจสำคัญที่ขงจื้อเน้นมากๆ คือ หลี่ที่เป็นแค่รูปแบบภายนอกเนี่ย มันไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าข้างในมันกลวง คือถ้าขาดเหริน เจน เหรินก็คือคุณธรรมข้างในค่ะ ความเมตตากรุณา ความเป็นมนุษย์จริง ๆ
อ๋อ งั้นแก่นของขงจื้อก็คือการสร้างระเบียบจากข้างในออกมาข้างนอก ต้องมีทั้งใจคือเหริน แล้วก็การกระทำที่ถูกตามแบบแผนคือหลี ควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยนั่นคือจุดเด่น หรืออาจจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมทางความคิดของขงจื่อเลยก็ได้ คือการเชื่อมระเบียบสังคมภายนอกเข้ากับคุณธรรมข้างในใจของแต่ละคน ท่านเชื่อว่าสังคมที่ดีเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อแต่ละคนพยายามขัดเกลาตัวเองให้เป็นวิญญูชน หรือจุนจือ คือเป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งเหรินและหลี่ ผ่านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากแบบอย่างในอดีต การเรียนรู้เลยสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำแต่ต้องเข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติด้วย
แต่ก็นะครับ ในโลกความจริงมันก็คงไม่ง่ายที่จะยึดอุดมคติเป๊ะๆขนาดนั้น อย่างกรณีที่ท่านพูดถึงกวนจ้ง รัฐบุรุษที่เก่งมากๆ แต่ก็มีประเด็นเรื่องความไม่ค่อยจะถูกต้องชอบธรรมเท่าไหร่ อันนี้มันสะท้อนความซับซ้อนที่ขงจื่อต้องเจอไหมครับ ระหว่างหลักการกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจริง
ชัดเจนเลยค่ะ ขงจื้อเองก็ยอมรับนะคะว่ากวนจงเนี่ยเก่งมาก ทำให้บ้านเมืองมั่นคงได้จริง ๆ แต่ท่านก็วิจารณ์ว่ากวนจงยังขาดความเข้าใจในหลี่อย่างลึกซึ้ง คือยังทำอะไรตามใจตัวเองอยู่บ้าง นี่ก็แสดงให้เห็นว่าขงจื้อไม่ได้แบบเอ่อมองข้ามความเป็นจริงไปเลย แต่ท่านก็ยังยืนยันว่ารากฐานทางศีลธรรมเนี่ยสำคัญที่สุดแม้ในสถานการณ์การเมืองที่มันบีบคั้นมากๆก็ตาม มันเป็นความตึงเครียดระหว่างอุดมคติกับโลกจริง ๆ นะคะ
ครับ ทีนี้ในขณะที่ขงจื้อกำลังพยายามจะฟื้นฟูอดีต ก็มีนักคิดอีกคนที่มาคนละแนวเลย นั่นคือมอจื้อ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ อะไรคือสิ่งที่ทำให้แนวคิดของม่อจื้อเนี่ยมันต่างแล้วก็ท้าทายขงจื้ออย่างแรงเลยครับ
ม่อจือนี่เป็นนักคิดสายปฏิบัตินิยมเน้นประโยชน์ใช้สอยแบบสุดๆ เลยค่ะ ท่านมองว่าแนวคิดขงจือน่ะมันดูดีนะ แต่สิ้นเปลือง แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาปากท้อง หรือความขัดแย้งจริง ๆ จังๆ หลักการสำคัญของม่อจือคือลี่ที่แปลว่าประโยชน์ คือทุกอย่างต้องวัดผลได้ว่ามันมีประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมกับส่วนรวมไหม แล้วจุดที่ท้าทายขงจือแบบตรงๆเลยก็คือเรื่องความรักนี่แหละค่ะ ท่านเสนอความรักสากลหรือเจียนไอ้ คือต้องรักทุกคนเท่ากันหมดเลย ไม่ใช่รักครอบครัวรักพวกพ้องตัวเองมากกว่าคนอื่น เพราะท่านเชื่อว่าไอ้ความลำเอียงนี่แหละคือต้นตอของสงคราม ความขัดแย้งทั้งหมด
โห ความรักสากลนี่ฟังดูเเอ่อสุดโต่งเหมือนกันนะครับในยุคนั้น แต่ก็น่าสนใจที่ท่านมองว่ารัฐเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความเห็นแก่ตัวความขัดแย้ง คล้ายๆ กับที่ฮอบส์พูดในตะวันตกเหมือนกันนะครับ และทำไมท่านถึงให้ความสำคัญกับการถกเถียงการโต้แย้ง หรือที่เรียกว่าเปี้ยนมากเลยล่ะครับ
เพราะม่อจือเชื่อในพลังของเหตุผลค่ะ ท่านมองว่าถ้าเรามีหลักการที่ถูกต้องแล้วนะ อย่างหลักประโยชน์หรือความรักสากลเนี่ย เราก็ควรจะใช้การโต้แย้ง อย่างมีตรรกะหรือเปี้ยนนี่แหละ เพื่อพิสูจน์แล้วก็โน้มน้าวให้คนอื่นเห็นตามได้ การถกเถียงไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเลย แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างมาตรฐานความถูกความผิดที่เป็นสากล แล้วก็ใช้ขจัดความเชื่อผิดๆหรือประเพณีที่ไร้ประโยชน์ อย่างพวกพิธีกรรมหรูหราดนตรีแพงๆ ของขงจื้อที่ม่อจื้อมองว่ามันไม่ได้ช่วยให้คนอิ่มท้องหรือบ้านเมืองสงบสุขขึ้นมาเลย
ครับ จากคนที่เน้นระเบียบแบบแผนมาก ๆ อย่างขงจือ กับคนที่เน้นประโยชน์ใช้สอยสุด ๆ อย่างม่อจือ คราวนี้เราลองเปลี่ยนไปดูอีกขั้วหนึ่งเลย คือ แนวคิดแบบเต๋าที่เรามักจะนึกถึงเล่าจือกับจวงจือสองท่านนี้เขาเสนอทางออกที่ต่างออกไปแบบสุด ๆ เลยยังไงครับ
ค่ะ เต่านี่มองต่างไปเลย ปัญหาที่แท้จริงในมุมของเต่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราขาดระเบียบหรือขาดประโยชน์นะคะ แต่ปัญหาคือการที่มนุษย์เรานี่แหละ พยายามจะไปฝืนธรรมชาติ ไปดิ้นรน ควบคุมจัดการนู่นนี่ด้วยปัญญาความอยากของตัวเอง ซึ่งมันขัดกับเต๋าหรือวิถีแห่งธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่มันดำเนินอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง ทางออกก็เลยไม่ใช่การไปสร้างระบบอะไรซับซ้อนขึ้นมาอีก แต่คือการกลับไปสู่ความเรียบง่าย แล้วก็การกระทำแบบที่เรียกว่า อูเหวย
อูเหวยนี่ ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆใช่ไหมครับ แต่มันหมายถึงการทำอะไรที่ไม่ฝืนธรรมชาติ
เหมือนน้ำที่มันไหลไปตามทางของมันเอง ไม่ใช่การเข้าไปแทรกแซงด้วยความตั้งใจที่มันแข็งขืน หรือฝืนธรรมชาติ เต่าเลยตั้งคำถามแรงๆกับคุณค่าต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาษา ตรรกะศีลธรรม หรือความเจริญก้าวหน้าทางอารยธรรมต่างๆ เล่าจืออาจจะมองไปถึงว่าสังคมยุคโบราณที่เรียบง่ายมากๆน่ะดีกว่า ส่วนจวงจือก็จะเน้นไปที่การปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระจากกรอบความคิด ความรู้ที่มันจำกัดของมนุษย์เรา
แต่ดูเหมือนว่าอูเหวยก็มีการตีความไปใช้ในทางการเมืองได้เหมือนกันนะครับ อย่างแนวคิดหวงเล่าที่บอกให้ผู้ปกครองต้องไปยุ่งกับประชาชนมากนัก ซึ่งมันก็ต่างจากแนวทางของจวงจื้อที่ดูจะเน้นเรื่องการรู้แจ้งภายใน หรือการตั้งคำถามกับความจริงความรู้มากกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะค่ะ มีความหลากหลายในตัวเต๋าเอง แนวคิดหวงเล่าที่ผสมเต้ากับนิตินิยมบางส่วนเข้าไปด้วยเนี่ย ก็ถูกนำไปใช้จริง ๆ ในช่วงต้นราชวงศ์ฮั่น เป็นหลักการปกครองที่เน้นความสงบ เรียบง่าย ลดภาระให้ประชาชน แต่จวงจือนี่จะไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ ท่านจะใช้เรื่องเล่าเปรียบเทียบที่คมคายมากๆ อย่างเรื่องผีเสื้อที่ฝันว่าเป็นจงจื้อ หรือจวงจื้อฝันว่าเป็นผีเสื้อ เพื่อมาท้าทายความมั่นใจของเรา ว่าเรารู้จริง ๆ เหรอ อะไรคือความจริงกันแน่ มันเหมือนเป็นการชวนให้เราเห็นข้อจำกัดของมุมมองแบบมนุษย์มนุษย์ของเรา แล้วก็ให้ปล่อยวางการยึดติดทางปัญญานะคะ
ครับ กลับมาที่สายขงจื้ออีกทีนะครับ มีประเด็นใหญ่ที่เขาถกเถียงกันในสำนักเองเลย คือเรื่องธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ หรือซิ่ง สรุปแล้วตกลงมนุษย์เรานี้เกิดมาดีหรือร้ายกันแน่ครับ
เป็นคำถามคลาสสิกเลยค่ะ แล้วก็มีสองคำตอบหลักที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย จากศิษย์เอกของขงจื้อเองคือเมิ่งจื้อเมนเชียส กับสุนจือซุนจี้ เมิ่งจื้อนี่จะยืนยันเลยค่ะว่าธรรมชาติมนุษย์อ่ะดีงามมาตั้งแต่เกิด หรือซิ่งซ่าน ท่านชี้ไปที่สิ่งที่เราเรียกว่า สี่ จุดเริ่มต้นของคุณธรรม อย่างเช่นความรู้สึกสงสารแวบแรกเมื่อเห็นเด็กกำลังจะตกบ่อน้ำซึ่งท่านบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องมีใครสอน การศึกษาหรือหลี่เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนการรดน้ำพรวนดินให้เมล็ดพันธุ์ความดีนี้มันโตขึ้นมา
อ๋อครับ แล้วสุนจือแล้วครับ ท่านแย้งว่ายังไง
สวินจือจะมองตรงข้ามเลยค่ะ ท่านเชื่อว่าธรรมชาติมนุษย์จริง ๆ แล้ว มีแนวโน้มไปทางไม่ดีหรืออย่างน้อยก็เห็นแก่ตัว หรือซิ่งเอะคือเต็มไปด้วยความอยากได้ ความอิจฉา การที่เราทำดีได้เนี่ยไม่ใช่เพราะธรรมชาติสั่งมานะ แต่เกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือเหวย คือต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติ ต้องอาศัยการเรียนรู้หลี่ กฎระเบียบต่างๆ จากภายนอกมาขัดเกลา มาบังคับให้เป็นคนดี เหมือนกับการดัดไม้ที่มันคดให้ตรงอะค่ะ ต้องใช้เครื่องมือ ต้องใช้ความตั้งใจ
โห น่าสนใจมากครับ คือทั้งคู่ก็เห็นคุณค่าของหลี่และการศึกษาเหมือนกัน แต่คนหนึ่งมองว่ามันคือการส่งเสริมสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้ว ส่วนอีกคนมองว่ามันคือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเดิมที่มันบกพร่อง มุมมองต่อมนุษย์นี่ต่างกันลิบลับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันจะท้อนความเชื่อพื้นฐานที่ต่างกันเลยเกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์ แล้วมันก็จะนำไปสู่วิธีการปกครอง การอบรมสั่งสอนคนที่ต่างกันด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่เชื่อทั้งในคุณธรรมภายในแบบเมืองจี้ หรือมองว่าการขัดเกลาด้วยหลี่แบบสุนจื้อมันอาจจะช้าไปไม่ทันการ มันก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่เน้นผลลัพธ์ เน้นประสิทธิภาพแบบสุดๆ ไปเลย นั่นคือสำนักนิตินิยม หรือฟอร์เจีย แนวคิดนี้คนเน้นมาเลยเป็นหลักครับ
นิตินิยมนี้เป็นแนวคิดที่มองโลกตามความเป็นจริงแบบเอ่อค่อนข้างเย็นชาเลยค่ะ พวกเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องคุณธรรมส่วนตัวของผู้นำหรือธรรมชาติที่ดีงามอะไรของประชาชนเท่าไหร่ แต่เชื่อในระบบที่มันมีประสิทธิภาพ หลักการสำคัญสำคัญก็คือ หนึ่ง. ฝ่าหรือกฎหมาย กฎหมายต้องชัดเจน เคร่งครัด บังคับใช้เท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าใครหน้าไหน พร้อมบทลงโทษที่รุนแรงชัดเจน สอง คือ สู้หรือเทคนิคกลยุทธ์ที่ผู้ปกครองใช้ควบคุมข้าราชการให้ทำงานตามเป้าหมาย และ สาม คือ ซื่อ คือการรักษาและใช้อำนาจที่มันมาจากตำแหน่ง จากสถานการณ์ ไม่ใช่จากคุณธรรมส่วนตัว
ครับ แล้วเขามองธรรมชาติมนุษย์ยังไงครับ ถึงได้เน้นแต่เรื่องกฎหมายกับอำนาจขนาดนี้
พวกเขามองคล้ายๆสวินจื้อในแง่ที่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว คือกลัวโดนลงโทษแล้วก็อยากได้รางวัล เพราะฉะนั้นวิธีควบคุมคนหมู่มากที่ดีที่สุดก็คือ ระบบกฎหมายที่ให้คุณให้โทษอย่างชัดเจน รวดเร็ว ไม่ต้องไปเสียเวลาอบรมศีลธรรม หรือทำพิธีกรรมอะไรที่พวกเขาเห็นว่ามันไร้ประโยชน์ในทางปฏิบัตินะคะ เป้าหมายสูงสุดของนิตินิยมไม่ใช่สังคมอุดมคติอะไรเลย แต่คือรัฐที่มั่งคั่ง รัฐที่เข้มแข็งทางทหาร สามารถเอาชนะคู่แข่งได้
ฟังดูเป็นแนวคิดที่เน้นผลลัพธ์แบบสุดๆ เลยนะครับ แล้วมันส่งผลยังไงในประวัติศาสตร์ครับ อย่างที่รัฐฉินเอาไปใช้
โอ้โห ส่งผลมหาศาลเลยค่ะ การปฏิรูปตามแนวนิตินิยมของซางยาง แล้วก็หลักการที่หานไฟจื่อสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ย ถือเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้รัฐฉินจากเดิมที่เป็นแคว้นชายขอบ กลายเป็นมหาอำนาจ แล้วก็รวมประเทศจีนได้สำเร็จในที่สุด ถึงแม้ว่าความเข้มงวดมากๆของมันจะทำให้ราชวงศ์ฉินอยู่ได้ไม่นานล่มสลายเร็วก็จริง แต่แนวคิดเรื่องกฎหมายที่ชัดเจน ระบบราชการที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็ได้ฝังรากลึก แล้วก็ถูกนำมาปรับใช้ผสมผสานกับแนวคิดขงจื้อในราชวงศ์ต่อๆมาค่ะ
ครับผม สุดท้ายแล้วยังมีอีกกรอบความคิดหนึ่งที่ดูเหมือนจะแทรกซึมอยู่ในหลาย ๆ สำนักคิด แล้วก็วัฒนธรรมจีนโดยรวมเลย คือเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับจักรวาลหรือที่เรียกว่า correlative cosmology แนวคิดหยินหยางธาตุทั้ง ห้า อะไรพวกนี้ มันคืออะไรและสำคัญยังไงครับ
ค่ะ แนวคิดนี้จะมองว่าจักรวาล มนุษย์ สังคมเนี่ยเป็นองค์รวมที่เชื่อมโยงกันหมดนะคะ ไม่ได้แยกขาดจากกัน หลักการสำคัญก็คือหยินหยาง พลังคู่ตรงข้ามที่มันสมดุลกัน ขับเคลื่อนกันอย่างมืดสว่างหญิงชาย รับรุกอะไรแบบนี้ แล้วก็ธาตุทั้ง ห้า หรืออู่สิง คือไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ ซึ่งมันไม่แค่ใช่แค่ธาตุที่เป็นวัตถุนะคะ แต่เป็นเหมือนพลังงานหรือกระบวนการที่มันส่งเสริมกันควบคุมกันเอง แล้วมันก็ยังสัมพันธ์กับทุกอย่างในจักรวาลเลย ตั้งแต่ฤดูกาล สี รสชาติ อวัยวะในร่างกาย ไปจนถึงอารมณ์ คุณธรรมต่างๆ แนวคิดนี้เชื่อว่าการกระทำของมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ปกครองเนี่ยมันส่งผลต่อความสมดุลของจักรวาลทั้งหมดเลย ที่เรียกว่าเทียนเหรินก่านยิ่ง แล้วสวรรค์ก็จะตอบสนองกลับมา เป็นลางดีลางร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นแผนที่ความคิดที่ใช้อธิบายความสัมพันธ์ของทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นกรอบอธิบายโลกที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ เลย ถูกจัดระบบโดยนักคิดอย่างโจเหยียน แล้วก็ถูกนำมาผสมผสานกับแนวคิดขงจื้ออย่างเป็นระบบเป็นทางการเลย ในสมัยราชวงศ์ฮั่น โดยตงจงสู่ ซึ่งแนวคิดนี้มันแทรกซึมอยู่ในแทบทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การแพทย์แผนจีน โหราศาสตร์ฮวงจุ้ย ไปจนถึงความเข้าใจเรื่องความชอบธรรมของผู้ปกครอง ที่ต้องรักษาความสมดุลของจักรวาลด้วย
โห พอฟังทั้งหมดแล้วภาพความคิดจีนโบราณเนี่ยมันซับซ้อน มีชีวิตชีวา แล้วก็เต็มไปด้วยการปะทะกันทางความคิดจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ภาพนิ่ง ๆ แบบที่เราอาจจะเคยเข้าใจแค่ขงจื้อหรือเต๋าอย่างเดียวเลย
แน่นอนค่ะ มันคือการต่อสู้ทางปัญญาที่เข้มข้นมาก ๆ เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามใหญ่ ๆ ของยุคสมัย ทั้งเรื่องระเบียบสังคม ธรรมชาติของมนุษย์ ความหมายของชีวิต หรือความสัมพันธ์กับสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเอง ซึ่งแนวคิดเหล่านี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ยังคงส่งอิทธิพล แล้วก็มีแง่มุมให้เราได้กลับมาคิดทบทวนได้จนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
นั่นสินะครับ และบางทีคำถามทิ้งท้ายที่เราอาจจะลองนำกลับไปคิดกันต่อก็ได้นะครับ ก็คือการที่เราได้เห็นความหลากหลายของวิธีที่คนในอดีต พยายามทำความเข้าใจแล้วก็จัดการกับความวุ่นวาย ความขัดแย้งทางศีลธรรม หรือธรรมชาติที่ซับซ้อนของมนุษย์เนี่ย มันอาจจะให้มุมมองหรือเครื่องมือใหม่ ๆ ในการมองปัญหาความท้าทายที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกปัจจุบัน ที่ก่อวุ่นวายไม่แพ้กันได้ยังไงบ้าง สำหรับการดำดิ่งสู่โลกความคิดจีนโบราณในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ